คันเบ็ดเข้ามานะครับใหม่นะครับ คันสไลด์ของ บี ไอ Beautiful แปดฟุตนะครับ พกสะดวกครับ พอเรายืดเราก็จะเป็นแบบนี้ สวยๆนะครับ เวทคันไม่ได้ระบุมานะครับ แต่เวทเหยื่อ สามถึงสามสิบ กรัมนะครับ หวดได้อยู่ครับ สบายๆลอง action คันสไลด์นะครับ แปดฟุต บี ไอ Beautiful นี่คันสไลด์ก็พอไหวนะแบบนี้ โอเค จะเก็บไว้ใช้เองสักคัน